สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ทำคลิปลงเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็จะพามา ตัด ยอดแตงโมนะครับ ก็คือเราจะปล่อย แขนงนะครับ ก็คือเราจะต้องตัดยอดก่อนนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ปลูกแตงโมนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ อันนี้ก็แตงโมได้ประมาณจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ เพราะ ว่ามัน ปกติมันต้องโตมากกว่านี้นะครับ อันนี้มัน ติดหนาวนะครับ ปีนี้เป็นปีที่หนาวมากนะครับ ก็เลยทำให้แตงโมไม่โตนะครับ ก็ตอนนี้ก็เริ่มไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมก็พยายามใส่ปุ๋ยเร่งปุ๋ยนะครับ ฉีดซิงค์นะครับ เพื่อกันหนาวนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูวิธีการตัด ก็อันนี้นะครับ แตงโมที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็ได้หนึ่งจะหนึ่งเดือนแล้วนะครับ นี่ยอดได้แค่นี้อยู่เลยนะครับ นี่ก็ถือว่างาม อันนี้ก็เป็นช่วงที่สองกุมภานะครับ วันที่สองกุมภา ก็ที่ลุ้นตอนนี้คือเพี้ยนะครับ ว่าเพี้ยจะลงหรือเปล่า ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะครับ อากาศเย็น เพี้ยจะ ไม่ค่อยชอบนะครับ เพี้ยไฟนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูวิธีการตัดยอดนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นแตงโมนะครับ ที่เราจะ ตัดยอดนะครับ เดี๋ยวผม จะตัดให้ดูนะครับ วิธีการตัด ก็คือมันเป็น ยาวขนาดนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัดอันนี้เลยนะครับนี่ ตัดออก ตัดออกนี่ครับ ตัดเพื่อที่จะให้ไอตัวนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยไอเนี่ยเนี่ยสองกิ่งสามกิ่งนะครับ เนี่ยมันมี อย่างที่เห็นก็มีหนึ่งสองสามสามนะครับ บางทีเดี๋ยวมันก็จะมาออกตรงนี้ด้วยไอ้นี่ ตรงนี้ด้วยเป็นสี่กิ่ง ก็คือผมจะ เอาไว้กิ่งเท่าไหร่ มันออกมาเท่าไหร่ผมเอาไว้หมดเลยนะครับ ผมจะไม่ต้องการลูกใหญ่มากก็คือต้องการปริมาณลูกที่เยอะนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ แตงกิ่งแตงโม ก็อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ก็แล้วอยู่ในช่วงนี้ก็แล้วแต่ใครจะถนัดจะชอบตัดตรงไหนนะครับ แต่ผมชอบเนี่ยช่วงนี้มากกว่า เพื่อที่จะให้มันออกแขนงนี้แขนงนี้ อันนี้มีแล้วที่เห็นเห็นก็คือมีหนึ่งสองสาม ถ้าสามก็เปรียบเหมือนสามลูกแล้วนะครับ ก็เปรียบเหมือนสามลูก ถ้ามันจะอยากแตกอีกเดี๋ยวก็มาแตกตรงนี้ เป็น ยอดที่สี่ที่ห้านะครับ มันก็จะทำให้ลูกเยอะนะครับ มีหญ้าเราก็ถอน ถอนออกนิดนึงนะครับนี่ถอนให้มัน ก็สำหรับ ต้นนี้ก็นะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ต้องตัดแต่งกิ่ง